ด้วยนะคะคุณพ่อ
หืม
ยินดีด้วยนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ
ตั้งครรภ์
จะแม่นข่อยอ้วนได้อ้ายเดี๋ยวนี้
ฮะ
อ้วน
โอ้ย กินหลายๆ เขาติล่ะ
เออ
มันยามกินน่ะกินอยู่บ่เซา บัดนั้นว่าอยากลดหุ่น ลดหุ่น
กินหลายนี่ก็บ่ดีเนาะ มัน โอ้ย วิงๆ เวียนๆ พร้อมใด อยากกินแต่ส้ม
อยากส้มอีกล่ะ
แม่น
โอ้ย สิไปหาส้มหยังมาให้กิน
ส้มบักขามหน่อยมีบ่
โอ้ย เดี๋ยวก็จ่มนั่น เดี๋ยวก็จ่มนี่ คือบ่ไปหาหมอหาหยังล่ะ ตรวจสุขภาพแน่ตัว
ก็แนวกินหลายเนาะ มันก็สิเป็นจังซี่ตัว
โอ้ย
โอ้ย ว่าแล้วก็ไปหาส้มกินก่อน
ไปไปไป เอา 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 อุ้ย เป็นหยังล่ะ
ข่อยคือวิ่งแฮงแท้
ว้าย
แบบนี้ข่อยต้องไปหาหมออีหลีแล้วล่ะ
ก็บอกแล้วว่าให้ไปหาหมอ โอ้ย บ่ได้แล้ว เอา ค่อยๆ ยัง
ไปไปไป
ไปไป สิพาไปหาหมอ
ข่อยกินหลายโพดแล้วคือ
ใกล้เบรกแล้ว หมอก็จะออกเวรไปกินข้าวก่อน
ไปไปไป เอา คุณหมอครับ
มาจังใดอีกเนาะค่ะ มันสิเบรก เบรกแล้วได้นี่ เบรกแล้วได้
โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยว
อย่าฝ่าเบรก
ปวดหัววิ่ง
เออ เออ สิวิ่งบ่ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวก็จ่มวิ่ง เดี๋ยวก็จ่มปวดหัวอยู่
เป็นจังใดเนาะ อาการเนาะ
ค่ะ แล้วก็อยากส้ม
อยากส้ม แล้วก็ลงพุงเพิ่นว่า โอ้ย ลงพุงก็ลงบาดนี้
อยากส้ม แต่ว่าลงพุง
ไขมันหลายบ่ค่ะคุณหมอ
ประจำเดือนขาดไหมคะ
ขาดนี่ขาดแบบไหนคะ
เออ ปกติคุณน่ะมาหรือยัง มาวันไหน นี่มันวันที่ 20 ปกติคุณมาวันที่เท่าไหร่
บ่มา คุณหมอบ่มาเลย
ไม่มาเลยเหรอคะ เดือนนี้ ห้วย ไม่ใช่แม่นแล้วเหรอ
อะ อิหยังล่ะแม่นหมอ
ซั่นขอหมออัลตราซาวด์มันก็เด้อ
เอาดีๆ คุณหมอ
เอาเลยหมอ
จ่มอยู่บ่เซาอยู่ เดี๋ยวก็ปวดหัว เดี๋ยวก็วิ่งอยู่
ว่าจะได้หมอ
โอ้ย
อิหยังล่ะหมอ
หูรูอยู่
ไขมันบ่หมอ
ลูก ลูกเจ้านั่นซ้ำนี่แล้วจ้า ประมาณ 4 สัปดาห์แล้วจ้า ยินดีด้วยนะคะคุณพ่อ
หืม
ยินดีด้วยนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ
ตั้งครรภ์
ตั้งครรภ์ประมาณ 4 สัปดาห์กว่าแล้วค่ะ
แม่นบ่หมอ แม่นหมอตรวจผิดบ่
นี่ไง คลำดูสิคะ มันอ้อนออยู่ตรงนี้ค่ะ
แม่นแท้บ่ครับคุณหมอ แม่นบ่
ชัวร์ค่ะ 100% ค่ะ
หมอ บ่แม่นไขมันข่อยบ่
บ่แม่นไขมันค่ะ ของแท้ค่ะ เดี๋ยวรับสมุดสีชมพูก่อนนะคะ ไปรอข้างนอกนะคะ เดี๋ยวคุณหมอเรียกอีกทีค่ะ
อ้าย เจ้าบ่ดีใจบ่ เฮากำลังสิมีลูกเด้ ข่อยว่าแต่ไขมัน
โอ้ย อ้ายก็อยากฮู้อยู่ ว่าหน้ามันสิคือไผ
เอ้า บ่คือข่อยก็คือเจ้าเท่านั้นตั๊ว
คืออ้ายจังไหน อ้ายเป็นหมัน
จะเป็นหมัน
เป็นหมันมา 5 ปีแล้ว นี่ท้องกำลังได้ 4 สัปดาห์ ไปท้องกับไผมาล่ะ
ข่อยไปติ๊ก
พูด ย่างเมือเด้อมึงนั่น
ฮะ
ย่างเมือ
ข่อยวิ่งได้
วิ่งก็ค่อยย่างเมือ
ข่อยวิ่งได้
บ่ บ่ บ่
อ้าย ข่อยวิ่ง
บ่
อ้าย อ้าย ข่อยวิ่งได้ เป็นหมันแล้วว่าสัตว์